พงพี่น้องอยู่ดำลงสุขา
มันผิดแต่ดำอยู่ดำลงสุขา
อยู่ด
บาทนี้นะอ๋อก็อิ่มละบาด <laughs> งามอีหลียิ้มเขาเบิ่งได้จักบาทเออสบายดีอายุสิบเจ็ดปี
ไปแม่มันคำแล้วเนี่ย ไปแม่มันคำแล้วมันแสงมันสิเมิด
ชื่อนั่นละวะ
เก๋
ชื่อเก
ช่องทางติดต่อ มนต์ซอเสียงผู้ไท
ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้มื้อทุกคนยังอยู่สวรรค์คือเก่าเพราะว่าสิได้เฮาห้องอัดมื้อนี้นะข้อยก็เฮาห้องอัดอีกแล้วก็อัดเพลงที่ข้อยแต่งเองนั่นแหละ แล้วก็สิเฮาห้องอัดแล้วก็สิอยู่ท้ายถ้ำอีนะ และก็ตอนนี้ก็กำลังอัดเพื่อเซลอยู่กำลังอัด
พงพี่น้องอยู่ดำลงสุขา
มันผิดแต่ดำอยู่ดำลงสุขา
อยู่ดำลง
ลงสุขา
ดำลงปิดคำเลยบ่
เออดำลง
แล้วก็ล่าง เห็นไหม
สุขา
มามามาไม่ลาวสีโคตะบองพงพี่น้องอยู่ดำลงสุขา
อยู่ดำลงสุขา
อยู่ดำลง
ลง
อยู่ดำลง
ลง สุขาลงสุขา
อยู่ดำลงสุขา
อีก
ดำลงสุขา
ขา
ขา
อ่า
ไม่ลาวสีโคตะบองพงพี่น้องอยู่ดำลงสุขา
นี่คือเก้าอยู่ดำลงสุขา
อยู่ดำลงสุขา
อืม
เอ้ามันคือได้บ่นี่ตะบองพงพี่น้องอยู่ดำลงสุขา
บไปคือเก้าอยู่ดำลง
อยู่ดำลงอยู่ดำลงทุ่งพี่น้องอยู่ดำลง
สุขา อยู่ อยู่ดำลง
สุขา
สุขาสุขา
โอ้ร้องควบกันเลยว่าอยู่ดำลง
ขาอยู่ดำลงสุขา
อยู่ดำลงอยู่ดำลงสุขา
ขา
โอ้ปิดคำสามคำเลยเนาะ
เออ
ไม่เล่าสีโคตะบองพงพี่น้องอยู่ดำลงสุ
องค์พระธาตุอิงหัง
องค์พระธาตุอิงหัง
บ่เป็นธาตุบ่เป็นมันบอกมันเป็นลูกธงแล้วองค์พระธาตุอิงหังองค์พระธาตุอิงหังมา
องค์พระธาตุวัดวาศาสนา คำสู่บูชาองค์พระธาตุอิงหัง
บ่ถูก องค์พระธาตุอิงธาตุอิงหังธาตุอิง
องค์ ธาตุองค์พระธาตุโอ้ย
อิงหัง
องค์พระธาตุบ่
บ่องค์พระธาตุธาตุธาตุ
องค์ ธาตุ
บ่ถูก
องค์พระธาตุ
บ่ถูกไหม
วัดวาศาสนา คำสู่บูชาองค์พระธาตุอิงหัง
พลาดบ่ได้ขอนางแต่ยังบ่ได้ดังใจ เอาไหม เออบ่ได้ไป อ่ะ
ลูกสายเมืองอยุธยา มุ่งหวัง มาสู่
บ่ถูก
ลูกสายเมืองอยุธยา มุ่งหวัง มาสู่
มาสู่ขอนางพี่ มันยะไปบังเฮิงหนึ่ง
ลูกสายเมืองอยุธยา มุ่งหวัง
เป็นอะไรแล้วแล้วบ่บาดนี้ สำเร็จแล้วบ่อาจารย์ สำเร็จแล้วบ่
ยังยังยัง
เอาเลย แม่นเยอะเข้าแล้วนี่นะ เมยบ่เซล
ตำนาน
เมยบ่ เรียบร้อยแล้วบ่
น้องลมดงนาตา
เบิ่งน้องนกแต่งผ้าเข้าทาแล้วนี่
เผาของสร้างสา
<laughs> มีเพิ่นเลยได้อันกินนี่
มีปลาเผา
ปลาเผา
มีตำ
หวานแห้งโอ้ยคุมหวานแห้ง
มีปลาเผาและก็ ตำมะฮุ่ง ครบ
กินข้าวเติมพลังก่อนพลังก่อน
ข้าวปุ้น กินข้าว
มา
กินข้าวเติมพลังก่อนเนาะ
ตำหุ่งคาปากเลย
นี่ <laughs> เว้าวิถือเลย หำแล้วเนาะ
นะ ก็ทำเลย
<laughs> ฮะ
ไอ้ต้น
กินเบิร์ดเด้อ
นะ
เจ้ามีจะเป็นเซลล์กับนกเนี่ย
นี่เอา
<laughs> ชน พี่น้องกินข้าวน้ำได้นุก
ไม่ได้กินข้าว
<laughs>
ขันเขาขันเราเป็นเซี่ยค่อยผู้เราเราฮอดผู้ใด ฮอดพ่อใหญ่อัน อันม่อนซ้อเด้เป็นเซี่ยอีผู้หนึ่ง
ทำอาหารทำงานแล้ว
ก็หลุดชั้น
บ้านนี้ครับ
หลุดชั้นเฮาลงแห้งพ้นเลย
บ้าน บ้าน บ้านนี้เป็นเซี่ยท่านม่อนซ้อม่อนอันอันม่อนซ้อมันแล้วมีเซี่ยรุ่นอีประมาณหกสิบผู้ใดมันเลื้อยไปแล้วฮอดร้อยแบบนี้
อืม แม่นเลย
เขามาครบทีมกันนะ
<laughs>
เป็นอะไร
แซ่บแซ่บบ่
เสร็จบอก
แซ่บบ่จาน
แซ่บแต่ได้โทย
อะไร โอ้โหเฮาโทยอีบาทนี่ทิศละว่าเฮานะ โตกระจาน
พักเพลอนี่บอก
นักกะเซ้ง
หอม
เซ้งเพลว่าตัวนะเฮ้ยเซ้งเพล
ค่อยไม่ได้เป็นเสียงนะ
เซ้งต้น
เซงซี่เหรอ เซงซี่
มีเป็นเสียงเขาจบ มีเป็นเสียงจบมหาได้
ฮะ จบมหา
เออ
เซ้งมหา
ท่านมหาเอาเลยโอ้มีเอามีเอามันเสื่อยพูด
เซยโพด
ที่กินนะแม่เขาอ่ะ
มันบ่ได้เซยเลย
แล้วเขาไปท่ายเพลงแบบให้แอลเยอะเข้าฮะ
มีเฮามีเยอะไปเลย
มีจะเป็นมหา
เยอะแต่นอน
มีจะเป็นมหาและก็มีจะเป็นเสียง
อืม ไปกินไปแล้วถ้วยหนึ่งหมูไก่
กินเนี่ย
เขากล่องมันไม่จาน
นอน
มันไม่เพิด
เอากินกิน เฮามีเยอะแซ่บไปเลยนี่
ความจริงอะเป็นต้นอาจารย์เราซื้อมากินเพื่ออยากกินเรา
เราก็กินกินแล้ววะ
เราเขากินอยู่แล้วเรา เราก็มีเรื่องหนึ่งเราเขากินอาจารย์เรามักเขามูกินนะ
แน่ เราแพงเฮาให้เนาะเฮากินแล้ว น้ำเด้อ
มาเพื่อน
เออเขาน้ำกันแซ่บๆนี่เฮาไปล้างมือกินก่อน
เบิ้งสิเปิดเพลงมันมีลิขสิทธิ์นี่
มีข้าวปุ้นป่าเผาอีเนาะ
อยู่กับพาสำราญ
เอา
ถ้าเอาจริงแล้วอีพักก็ติดตัว
เมื่อมันนี้เลย
เมื่อให้
เมื่อมันนี้เลย
เซลก็คิดฮอดแล้วเป็นนั้นเชียว
เฮาก็เยอะมือเนาะ
อืม
อื่นเฮานี่ ยอด เฮาก็มีท่านได้แล้วเนาะ แซ่บจะเจอบัดนี้เนาะเฮา
มื้อเช้านี่มนต์ซ้อตื่นสายแปดโมงถึงจะตื่น
โอ้เฮา ตื่นแต่ดึกเฮาเมื่อลุกมาแล้วผัดนอนบ่หลับ มันนอนสันแจ้งหลับอีบ้านนี้หลด สวยเด้อ มีฮอดดอกแปด
แฟน
เขาลุกมาเขาลุกมาหาห้องน้ำได้ยินเพิ่
มีบ่น้ำจิ้มนะ
เออ
นละเมอเอิ้น ไทบ้านตัดซุ่มไทบ้านตัดซุ่ม
อ้าว โดนแล้ว
โคตรเนาะ กลุ่มเนี่ย
ลอง ลองได้เงินมาเที่ยว
เออได้ทิปแล้วเนาะทิปหลายแท้
โอ้ ไปนำเด้อ
เอาเสื้อไปนำหน่อยไหม
เฮ้ยเหมือนเหรอ มกรา
เอาไปหาตัดอ้อยก็เท่ามีเงินแห้งเลย
เอา
จะได้กอง
เจ้าก็ขึ้นมามุกให้เราก็เขาเล่าแลนมาเอามันสิไกลเพิ่น
มีไก่บ่เที่ยว มาเด้อเด้อเด้อ
มาไปทางเดียวกันนะมา บอบอบอเนาะ เข้าไปทางดอนตาลนี่น่าจะเรียบคลอง อัน พ่อใหญ่ต้นน่ะเราเมื่อทางว่านใหญ่
เมื่อทั้งวันใหญ่บ่อืม เอาไปทั้งวันหน่อย
เมื่อทางว่านใหญ่
อืม
เออร้านนี้เขาตำแซ่บว่ะ
ร้านอีหานี่บ่
เออหา
ตำบักหุ่งร้านอีหา
อาจารย์จำปาและพาสน ร้าน
ตำบักหุ่งร้านอีกา
ตำพงร้านค้าแซ่บตายเนาะ โอ้เขารับเปิดวิดีโอนะ โอ้เนาะ
ตำบักหุ่งร้านอีปีกานี่บ่หรือแนวใดวะ หมู่กันแล้วจะมีสิทธิ์เว้านั่นน่ะ คนมีเรื่องกันดื้อ
คันอีนายบ้านตันชุมเว้าซะเนาะ เพิ่นบอก
ๆนะ
อีนายขายง่ายครับ
เฮามีครบแต่เซลล์พยาบาลเขา
เป็นเลยเหรอ
ดูเฮาเห็นว่าเฮ้ยอันถอดเกือบล่างถ้วยล่างตีนมันนะ
เดี๋ยวเอาเฮิรนนะ
อืม
บาทนี้นะ
ใช่
อ๋อจะอิ่มละบาท
ถ้าทำ ร้องคอยร้องเพลงเสียงหวานโพดนะอาจารย์
แซ่บหลาย
หวานก็ดีแล้ว จะสิได้ยาก
เออแต่ชักเขิงแล้วนี่
เดี๋ยวมันมีประวัติศาสตร์ได้
แล้วเราบ่ชักนะแล้วแล้วปั้นบาดนี้เนาะ โอ้จารจำปานี่เก่งหลาย ชักเขิงเอาผู้เดียวก็เป็น คันเฮายังได้เฮอซักเฮอ <laughs> มาทางเลยวะ
มาทางนั้น
มาแต่เงื่อนนั่นแหละ
มาแต่เฮิรนบ่อยู่สวรรค์นี่บ่
สวรรค์
อ๋อ เรียนจบแล้วบ่
จบแล้ว
อ๋อ กำลังสิถ่ายทำ กำลังเต็มกองทุกคนมาเลยเนาะ <laughs> เป็นสองไอ้น้องบ่
เป็นหมู่กัน
หมู่กัน งามเลยนี่อายุจักปีเลย
สิบเจ็ดอย่างเขาสิบแปดแล้ว
สิบเจ็ด อ่า เรียนจบแล้วบ่
เอาออกแล้ว
อ๋ออะไร
พี่มาเจ้าเจ้าออก ได้หลายปีแล้วออกได้สองสามปีแล้ว
โอ้ อยู่สวรรค์นี่แล้วเนาะ
แม่น
อย่าว่า มาแต่บ้านเนาะคือข้อยนี่ได้ ข้อยสิมาแต่บ้านเนาะพอได้ข้อยได้
โอ้ ลอย
<laughs> งามอีหลียิ้มให้เบิ่งได้จัก
ไปแม่มันคำแล้วเด้
ไป
บาทเออสบายดี
ที่ไปแม่มันคำแล้วมันแสงมันสิเมิด
อายุสิบเจ็ดปี ชื่อนั่นเลยวะ
คือเก๋
ชื่อเก
แม่น
เออสาวเกเนาะ อ่านั่นนั้นเด้อโชคดีเด้อ
โดย
เออสบายดีก็ออกมาถ่ายทำกันแล้วแล้วทุกคนนะ เพราะคณะผู้มือกองกับมือแล้ว <laughs> พอดีมืดพอดีอย่าถ่ายเอาตอนเจ้าของถ่ายนะกะเพราะว่าเฮาได้เสริม YouTube นะนะได้เอาอัน เอาโทรศัพท์หน่วยนี้นะเสริมกับ YouTube นั่นเปิดแล้วก็เลย บ่ได้ถ่ายทุกคนอ่า มาฮอดนี้ก็ค่ำพอดีทุกคนสุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เฮามาติดตามรับชมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยมื้ออื่นข้อยก็สิได้เมื่อบ้านพุ่นแหละทุกคนก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆสบายดี <laughs>